หน้าตาดียกบ้าน เปิด หก คนดัง ได้เป็นดาราทั้งพี่ทั้งน้อง จับมือกันเข้าวงการบันเทิง มีชื่อเสียงโด่งดัง สวยหล่อ มีสไตล์โดนใจแฟนคลับด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนเฉิดฉายในเส้นทางของตัวเอง แต่ก็ยังคง take care ดูแลกันอยู่เสมอ เวลาเจอกระแสอะไรก็คอยให้กำลังใจ ดูแล้วน่ารักมากๆครับ คู่ที่ หก คริสและพลอย หมวยแซบตระกูลหอวัง ดังทั้งพี่ทั้งน้องครับ โดยพลอยนั้นเธอได้ก้าวเข้าวงการก่อนพี่สาวนะครับ ด้วยการเป็นนักร้องวง Project H ดังมากครับ ในยุค เก้าสิบ ส่วนพี่คริสนั้นแจ้งเกิดเป็นนางเอกร้อยล้านจากภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ทั้งคู่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสองพี่น้องดาราที่มี character เฉพาะตัวอย่างมากนะครับ คนพี่แต่งตัวลุคไหนก็โฉบเฉี่ยว สมฉายาหมวยอินเตอร์ ส่วนคนน้องก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง หยิบชุดไหนมาใส่ก็แนวสุดๆครับ เรียกว่าทั้งสองนั้นมีความเป็นศิลปินสูงมาก ดูจากภาพสมัยเด็กๆ ก็โพสท่าถ่ายรูปประชันกัน ไม่มีใครยอมใคร เรียกว่าฉายแววมาตั้งแต่เล็กครับ ยิ่งตอนโตถ่ายรูปคู่กันทีไร inner จัดเต็ม ออกรายการไหนก็มีแต่ moment หยอกล้อเฮฮาน่ารักให้กับแฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอ
สองเดือนค่ะ
แต่อีกสองเดือนหน้าเราจะเข้าตลาดหุ้นแล้วนะ
สาธุ สาธุ ขอบคุณหอวังซิสเตอร์มากนะคะ อุตส่าห์มาที่นี่
ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ
คู่ที่ ห้า บีมกวีและบัวสโรชา พี่ชายเป็นถึงบอยแบนด์ระดับตำนานอย่าง ดี ทู บี ส่วนน้องสาวก็ได้เป็นนางเอกภาพยนตร์เข้าวงการตามรอยมาติดๆครับ เพราะว่าความสวย ใส น่ารัก ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักแม้ว่าหลังแต่งงานนั้นเธอจะห่างหายไปจากวงการบันเทิงแล้ว แต่ก็ยังทำช่อง YouTube ให้ได้ติดตามกัน บีมนั้นรักบัวมากครับ สมัยเด็กก็คอยไปรับไปส่งที่โรงเรียนอยู่บ่อยๆ แล้วน้องสาวก็เล่าเรื่องสุดฮาบอกว่าตอนที่ขึ้นม สี่ ย้ายโรงเรียนใหม่ แต่พี่บีมกลับไปรับที่โรงเรียนเดิม เพราะลืมครับว่าน้องเปลี่ยนโรงเรียนแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนครับ น้องสาวก็ยังเป็นเด็กของพี่ชายเสมอ ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัว แถมมีลูกแฝดที่น่ารักเหมือนกันอีกต่างหาก ตอนบัวอายุครบ สามสิบ ปี พี่ชายก็ยังใส่ใจจัดเซอร์ไพรส์วันเกิด
อวยพรนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ลูกลูกผัวรักนะ
เรียกว่าความรักความผูกพันของทั้งคู่อบอุ่นมากๆจริงๆครับ คู่ที่สี่ ฟางธนันทรและเฟย์พรปวี สองสาวอดีตวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่างเฟย์ฟางแก้ว สวยมีเสน่ห์เสียงดีครับ ทั้งพี่ทั้งน้อง ยิ้มทีไร ทำหนุ่มๆใจละลาย เข้าวงการบันเทิงมาพร้อมกัน เติบโตไปด้วยกัน เคียงข้างไม่เคยห่างครับ ไปเรียนไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อนสนิทในเวลาเดียวกัน เมื่อครั้งน้องสาวเจอเรื่องทุกข์ใจจากความรัก พี่สาวก็แสดงความห่วงใย ปกป้องดูแลเสมอ ล่าสุดครับ น้องสาวแง้มประตูหัวใจอีกครั้ง หลังจากปิดมานาน เปิดโอกาสให้พระเอกดังอย่างบอยปกรณ์ได้เข้ามาดูแล พี่สาวอย่างฟางก็ยินดีครับ และคอย support น้องสาวเหมือนเดิมจ้า คู่ที่ สาม มากกี้ราศีและมารีนาสตานันสวยยกบ้านจริงๆครับ เป็นนางเอกทั้งพี่ทั้งน้อง เพราะมีคุณแม่คอยผลักดัน ส่งพี่สาวเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงก่อน โดยการเล่นโฆษณาและพัฒนาความสามารถมาเป็นนักแสดงแถวหน้า เมื่อมารีนาอายุได้ สิบห้า ปีครับ ก็เริ่มฉายแววหน้าตาดีไม่แพ้พี่สาว ตบเท้าเข้าวงการตามมา ทั้งคู่สนิทสนมและรักกันมากครับ มากกี้นั้นสนับสนุนน้องสาวทุกเรื่อง แม้จะแต่งงานไปแล้วก็ยังทำหน้าที่ดูแลครอบครัวไม่ขาด เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ คู่ที่สอง นิกกี้ณฉัตรและเมาส์ณัชชาครับ คู่หูพี่น้องหนุ่มใต้สายฮา ปากบอกตัดขาดแต่ใจก็รักมากที่สุด ทำทุกอย่างเพื่อน้องชาย พี่เข้าวงการมาด้วยการเล่นหนังครับ ส่วนน้องนั้นเริ่มต้นจากการเป็นนักร้อง แต่ช่วงหลังนั้นทั้งคู่ไม่ค่อยได้รับงานแสดง หันมาเอาดีทำช่อง YouTube ของตัวเองจนโด่งดัง ล่าสุดก็เป็นกระแสฮือฮาครับ หลังจากมีข่าวว่านิกกี้ประกาศตัดขาดเมาส์และแม่ บอกช่วยเหลือมานานไม่ไหวแล้ว
ตัดแม่เหมือนกัน
เอ้าแม่ก็ไม่เอาเหรอ
อีบ้า ไม่เอา ไม่เอาเลยแม่ต้องเลี้ยง
ไม่เอาด้วยเหรอ
ไม่เอาแม่ ไม่เอาเมาส์ตอนนี้ไม่เอาใคร
ทำให้น้องชายต้องรีบเคลียร์ถึงที่ครับ สุดท้ายก็แค่อยากสอนน้องเรื่องการทำงานและการใช้เงินเท่านั้น ยังรักกันเหมือนเดิม เจ้าตัวบอกอยากลองเดินสายอกตัญญูบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้คำชมมาเยอะแล้ว คราวนี้สมใจอยากครับ เพราะว่าทัวร์ลงจริงจัง ขึ้นแท่นเจ้าพ่อคอนเทนต์สายทดลองไปเลยจ้าคู่ที่หนึ่ง เมฆจิรกิจและมุกวรณิตพี่ก็หล่อน้องก็สวยยังร้องเพลงเพราะด้วยกันทั้งคู่นะครับ จับมือกันแจ้งเกิดจากซีรีส์ดัง รักนะเป็ดโง่ เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงร่วมค่ายในช่วงแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิง คนยังไม่รู้ครับว่าเป็นพี่น้องกัน ก็มีกระแสสุดฮาว่าพวกเขากุ๊กกิ๊กกันครับ เพราะว่าชอบถ่ายรูปคู่ลงโซเชียลบ่อยๆ แถมตัวติดกัน ทำให้ดูเหมือนสนิทสนมเกินกว่าเพื่อน จนทั้งคู่ต้องออกมาตอบสถานะความสัมพันธ์ ให้แฟนๆหายคาใจว่าเป็นอะไรกัน งานนี้น้องมุกบอกคำถามนี้น่าจะมีคนถามบ่อยที่สุดในชีวิตแล้ว อาจจะบ่อยกว่าคำว่าเป็นไงบ้างซะอีกนะครับ และคำถามนั้นก็คือเมฆกับมุกเป็นอะไรกันอะตอบเลยว่าเราเป็นพี่น้องแท้ๆพ่อแม่เดียวกันจ้า